ดัดหยิกดัดเย็น ดัดเสร็จแล้วก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ หลังจากดัดเสร็จแล้วค่ะ พี่ศรีก็จะไปทำการขึ้นทรงนะคะ ซอยและเซตค่ะ ซอยสั้น หลังจากพี่ศรีดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะมาทำการซอยผมค่ะ ตัดแต่งทรงผมให้เข้าทรงนะคะ เพราะว่าสำหรับเคสนี้นะคะ มาผมซอยสั้นอยู่แล้วนะคะ ผมยังไม่ยาวค่ะ ต้องการให้พี่ศรีดัดผมให้นะคะ พี่ศรีก็จะทำการดัดโดยการ ยังไม่ได้ตัดผมนะคะทุกคน เพราะว่ามาสั้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพี่ศรีกลัวว่าถ้าตัดไปแล้วจะทำให้พี่ศรีม้วนไม่ได้นะคะ พี่ศรีก็เลย มาตัดแต่งทรงผมหลังจากที่เราดัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ บางคนบอกอาจจะคิดว่า ตัดหลังจากที่เราดัดลอนอาจจะหายนะคะทุกคน ถ้าเกิดเราดัดชิดโคนนะคะ เราสามารถที่จะมาตัดแต่งหลังที่เราดัดได้ค่ะ เพราะว่าเราดัดชิดโคนเนาะ ยังไงก็ยังมีลอนผมอยู่ค่ะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นซอยค่ะ ในส่วนของด้านหลังทุยนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่ศรีก็จะตัดแต่งเอาเฉพาะปลายที่แห้งเสียออกนะคะ ส่วนของด้านล่างเนี่ย พี่ศรีก็จะตัดแต่งให้ เป็นทรงลากไซนะคะ แล้วก็หลังทุยค่ะ เปิดข้างนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะ ส่วนของด้านหน้าค่ะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมหาความยาวส่วนของด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็วางมือไปตาม รูปของศีรษะค่ะ ตัดเพื่อจะเปิดหูนะคะ เราจะเอาจอน ไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะคะ เอาออกหน่อยค่ะ เพราะว่า รำคาญข้างหูนะคะ ตัดเชื่อมหาความทุยส่วนของด้านหลังค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ เราจะเก็บขอบนะคะ ข้างใบหูค่ะ เน้นสบายนะคะ ขึ้นทรงส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัดเชื่อมมาหา ความทุยส่วนของด้านข้างนะคะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังค่ะ ให้เกิดความทุยที่ชัดเจนนะคะ หลังจากขึ้นทรง เสร็จเรียบร้อยทั้งศีรษะนะคะ พี่สีก็จะทำการเซตนะคะ โดยการไดค่ะ แล้วก็ม้วนลอนไฟฟ้านะคะ หวีตัดแต่งทรงผมให้อีกรอบนึงค่ะ เราก็จะได้ทรงผมนะคะ ชวิตกี้ลากไซหลังทุยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เราก็จะตัด ข้างล่างสั้นหน่อยค่ะ แต่ว่ายังมีรากไทรอยู่นะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นค่ะ เซตทรงดัดหยิกดัดเย็นค่ะ หลังจากพี่สีดัดหยิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะทำการไดเซตทรงให้กับลูกค้านะคะ พี่สีก็จะทำการไดยกโคนก่อนนะคะ หลังจากไดยกโคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่สีก็จะทำการม้วนแกนนะคะ แกนที่พี่สีใช้เป็นแกนไทเทเนียมนะคะ ไซส์ 15 ค่ะ พี่สีเรียกถูกเนาะ เอาไว้สำหรับม้วนนะคะ สำหรับผมสั้นค่ะ หลังจากพี่สีม้วนแบบนี้ทั้งศีรษะแล้วนะคะ พี่สีก็จะทำการไดหวีเซ็ตทรงค่ะ สำหรับคนที่ผมไม่ใช่ผมดัดนะคะ ผมไม่มีเชื้อเนาะ ก่อนที่เราจะม้วนแบบนี้นะคะ เราก็ใส่มูสก่อนได้นะคะ ใส่มูสแล้วก็ ไดให้แห้งค่ะ ไดให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยมาทำการม้วนนะคะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะหวีนะคะ พี่สีก็ฉีดสเปรย์ฝุ่นค่ะ ทั่วทั้งศีรษะนะคะ สเปรย์ฝุ่นจะเป็นสเปรย์นิ่มนะคะ เราจะหวีได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสเปรย์แข็งนะคะ จะหวีไม่ได้เนาะ เราเอาไว้ใช้ หลังจากที่เราหวีเซ็ตทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสเปรย์แข็งนะคะ แต่ถ้าเป็นผมดัดนะคะ ถามว่าต้องใส่มูสไหมแล้วแต่เลยค่ะ ถ้าอยากอยู่หลายวันก็จะใส่หน่อยก็ได้นะคะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ พี่สีไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่า เพิ่งดัดนะคะ พอผมดัดนี่จะเป็นผมมีเชื้อนะคะ เวลาเราเซตทรงผม ผมก็จะอยู่ทรงแบบนี้ค่ะ จนกว่าเราจะอาบน้ำสระผมนะคะ หลังจากม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะทำการหวีค่ะ เราหวีเบาๆนะคะ ทุกคน หวีแค่ให้ลอนเขาแตกค่ะ ไปตามทิศทางที่เราอยากได้นะคะ เราอยากได้เสยเราก็หวีเสยค่ะ เราอยากได้แสกนะคะ เราก็ม้วนแบบแสกไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็หวีตามรอยแสกค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ พี่สีอยากได้ เป็นชั้นๆนะคะ ดูเยอะๆค่ะ พี่สีก็จะหวีย้อนขึ้นนะคะ การหวีย้อนนะคะ จะทำให้ผมเราดูหนาขึ้นค่ะ เวลาหวีเราจะหวีเบาๆนะคะ ทุกคน หวีเบาๆไปตามทิศทางที่เราอยากได้ค่ะ เราอยากได้แบบไหนเราก็หวีนะคะ หลังจากเราหวีเบาๆเซตทรงได้ตามที่เราต้องการนะคะ จะมีบางส่วนค่ะ ผมจะมีบางส่วนนะคะ ที่อาจจะแบบ เขาไม่ตั้งขึ้นให้เราเนาะ เราก็สามารถที่จะใช้สเปรย์ ฝุ่นนะคะ ฉีดเบาๆก่อน แล้วก็ใช้หางหวีค่ะ หางหวีนะคะ เขี่ยๆขึ้นมาได้ค่ะ ช่วงที่เรา ไดยกโคนนะคะ ก็จะมีปลายผมค่ะที่ ทื่อนะคะ ไม่พลิ้วนะคะ พี่ศรีก็จะใช้ กรรไกรฟันค่ะ เก็บในส่วนปลายนะคะ ปลายผมจะได้พลิ้วค่ะ เพราะว่าบางทีเราซอยผมดัดนะคะ เราจะมองไม่ค่อยออกค่ะทุกคนว่าผมเป็นยังไงนะคะ พลิ้วไหมอะไรไหมเราจะมองไม่ออกค่ะ หลังจากเราไดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะมาเก็บงานนะคะ ในส่วนผมที่ไม่เข้าทรงได้อีกนิดนึงค่ะ โดยใช้กรรไกรฟันนะคะ พี่ศรีใช้กรรไกรฟันเพราะว่า สามารถตัดให้ขาดได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้บางให้พลิ้วได้ค่ะ ตรงไหนเราอยากได้ ให้พลิ้วเราก็แค่เอาออกเบาๆค่ะ ตรงไหนเราอยากให้ขาดเราก็ตัดให้ขาดได้ค่ะ สำหรับกรรไกรฟันนะคะ ตัดเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน กรรไกรฟันของพี่ศรีนะคะ พี่ศรีก็จะไม่ค่อยเน้นที่แบบเขาคมมากนะคะ จะมีแบบคมมากค่ะ ตัดนิดหน่อยก็ออกเยอะเกินไปนะคะ พี่ศรีก็จะเอาระดับความคมอยู่ที่ประมาณ กลางๆค่ะ คือ เราจะได้ไม่ต้องระวังมากนะคะ ถ้าคมมากเวลาเราตัดชึบ หายไปหมดเลย แต่ถ้าแบบคมระดับแบบกลางๆสำหรับกรรไกรฟันนะคะ ก็จะออกครึ่งนึงเหลือครึ่งนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคนนะคะ เราไม่ว่ากันค่ะ สไตล์ใครนะคะ ก็ของคนนั้นค่ะ ถนัดแบบไหนเราก็ทำค่ะ ขอแค่ให้ทรงออกมาถูกใจลูกค้าก็พอแล้วค่ะ หลังจากหวีเซตทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงผมซอยสั้นนะคะ หลังทุยแบบนี้นะคะ พี่ศรีก็จะเก็บขอบในส่วนของด้านข้างอีกค่ะ เพราะว่าจะมีลูกผมนะคะ ลกๆอยู่ สำหรับเคสนี้นะคะ ต้องการที่จะมีรากไทรหน่อยๆค่ะ พี่ศรีก็ ไถนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาให้เกรียนนะคะ ให้มีปลอยผมเล็กน้อยค่ะ เราต้องตัดข้างล่างให้แนบๆนะคะ เพื่อจะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนค่ะ สำหรับผมสั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทรงผมซอยสั้นนะคะ หลังทุยค่ะ ตัดสั้นให้ผมดูหนานะคะ ดัดชิดโคน จะทำให้ดูผมเยอะค่ะสำหรับคนที่ผมน้อยนะคะ อยากดัดผมเพิ่มเนื้อผมให้ดูหนานะคะ สามารถที่จะดัดชิดโคนได้ค่ะ ส่วนลอนนะคะก็เลือกได้ตามที่เราชอบนะคะ แต่ขนาดของแกนนะคะ ขึ้นอยู่กับความยาวของผมด้วยค่ะ บางทีอยากได้ลอนใหญ่แต่ว่าผมสั้นนะคะ ก็จะดัดไม่ให้ไม่ได้นะ เขาม้วนรอบไม่ถึงค่ะ เพราะอย่างน้อยเราต้องม้วนให้ได้รอบครึ่งถึง2รอบนะคะ ผมถึงจะหยิกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมซอยสั้นหลังทุยค่ะ ม้วนลอนค่ะ เซ็ตผมไปงานนะคะ ดัดหยิกดัดเย็น ดัดชิดโคนจะทำให้ผมเราดูหนานะคะ หลังจากเราหวีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงไหนที่ไม่พองนะคะ เราก็จะใช้หางหวีนะคะ เขี่ยขึ้นได้ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมนะคะสำหรับไปงานนะคะ เซ็ตสวยๆแบบนี้ค่ะ ทรงผมผู้ใหญ่นะคะ ทรงผมสั้นนะคะ ให้ผมดูหนาค่ะ